สวัสดี FC ของช่องพระเครื่องทั่วไปทั้งใหม่และเก่าของผมทั้ง 21,500 กว่าท่านเลยแล้วกันนะครับในเช็คไลน์นี้ ในช่วงเวลาเป็นมงคลพิเศษแบบนี้ผมอัญเชิญเหรียญสำคัญในหลวงรัชกาลที่ 9 มารีวิว เป็นวิดีโอซึ่ง FC รู้จักกันดีอยู่แล้ว นี่คือเหรียญแห่งมหามงคลรวงข้าวนะครับปี 23 50 สตางค์ซึ่งด้านหน้าประทับพระบรมรูปในหลวงรัชกาลที่ 9 ฉลองพระองค์ครุยมหาจักรีด้านนอก ด้านในเป็นฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมทัพไทยนะครับทรงแย้มพระโอษฐ์เล็กน้อยทรงพินพักไปที่ด้านซ้ายของเหรียญจะนึกข้อความประเทศไทยรัชกาลที่ 9 นะครับ มีความเข้มขลังมากๆขอบไม่มีฟันเฟืองเป็นแบบเกลี้ยงนะครับ แต่โฟกัสสำคัญคือด้านหลัง ที่ประทับตรารูปรวงข้าวอยู่ทั้งสองด้านนะครับ และจารึกนะครับหมาย50 อยู่ที่ตรงกลางขนาดใหญ่จารึกข้อความ 50 สตางค์พศ 2523 นะครับ พศ 2523 เต็มไปด้วยพระบารมีและความเข้มขลังเหรียญนี้มีจำนวนการผลิตถึง 122 ล้านเหรียญ แต่ก็นิยมมากๆนะครับ ขอบคุณ FC ในการเข้ามารับชมไลน์นี้ ขอพระบารมีปกเกล้า FC ผมทุกท่านจงแคล้วคลาดปลอดภัย มีความสุขสำเร็จสมหวังในทุกเรื่องหน้าที่การเงินการงานความรัก ฝากช่วยแชร์ต่อส่งต่อ ฝากช่วย Subscribe ขยายงานพระเครื่อง วัตถุมงคลทุกรายการของช่องเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ